การคูณเศษส่วน ตอนที่ 4ในข้อนี้นะครับเรามาดูเลยนะครับ มาดูกันมันมีทั้งหมด3พจน์เหมือนเดิมนะครับที่คูณกันอยู่ในวงเล็บและยังเป็นจำนวนคละเห็นไหมครับ5ลบ5เศษ1ส่วน4คูณลบ2เศษ1ส่วน2คูณกับลบ4ส่วน7คูณ10คูณกับ2ส่วน10คูณ2ส่วน15โอ้ ไม่ใช่3พจน์4พจน์นะครับ ดูเลย มีวงเล็บ แรกก่อนนะครับวงเล็บแรกเราทำให้เป็นจำนวนเต็มให้จำนวนเศษส่วนก่อน ลบ เอา5คูณ4 5คูณ4ได้เท่าไหร่ฮะ20 20บวกอีก1เป็น21นะครับก็เป็น21ส่วนเท่าไหร่นะครับ ส่วน4เครื่องหมายเป็นลบนะครับเนี่ยทำไปทีละขั้นอย่างนี้ครับไม่งง นะครับคูณกับเท่าไหร่ครับ2 2เป็น4นะฮะ2คูณ2เป็น4บวกอีก1เป็น5นะฮะ ก็เป็น5ส่วน เท่าไหร่ครับ2เครื่องหมายเป็นลบเห็นไหมฮะเป็นขั้นตอนเลขไม่ยากทำทีละขั้นนะ อันนี้คือลบ4ส่วน7นะครับเราก็เอาลากลงมาเหมือนเดิมเห็นไหมเหมือนตัวอย่างที่เราผ่านมา ลบ4ส่วน7คูณกับเท่าไหร่ครับ2ส่วน15เห็นไหมฮะตรงนี้ก็เอาลงมาเลยนะครับ ตอนนี้เราถอดวงเล็บได้หมดแล้วนะครับเราถอดวงเล็บได้ทั้งหมด4พจน์นะครับ4พจน์4จำนวนนะครับที่คูณกันอยู่นะครับ4จำนวนที่คูณกันอยู่ตอนนี้เราเริ่มกัน นะครับเราจะเริ่ม นะครับเริ่มกันเลย เอาตัวไหนก่อนเอา4ไหมเอา4ก่อนนะครับเอาตัวล่างตัวล่างก็ต้องตัดตัวบนนะ4 1 4นะเรามองเห็นแป๊บๆเนี่ย4 1 4นะครับอันนี้ลืมขีดเส้น นะ4 1 4นะครับต่อไป4ตัดมันไปแล้ว เอา2ไหม2 2 1 2 2 1 2เอาตัวง่ายๆครับง่ายๆเอาตัวง่ายๆก่อน เอา7นะ7 1 7 7อะไร7 3 21เห็นไหมฮะ7แล้วมีตัวไหนอีก เอา3ไหม เอา3ก็ได้3 1 3 3 5 15นะครับ ดูที่ยังตัดได้อีกไหมยังตัดได้อีกไหมครับอันนี้ไม่เหลือ1อันนี้เหลือลบ5อันนี้เหลือ5เห็นไหมฮะ5ยังตัดได้อีก5 1 5 5 1 5เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องหมายที่เหลือแล้วก็จำนวนที่เหลือกันอยู่นะครับ ในพจน์แรกเนี่ยครับเหลือเท่าไหร่นะครับ ลบ เท่าไหร่ลบ1เขียนให้ชัดนะครับจะได้ไม่งงกับเครื่องหมาย นะครับโจทย์ก็จะหลอกเครื่องหมายนี้ไปตลอดนะครับอันนี้เท่าไหร่นะฮะลบ เท่าไหร่ลบ1เหมือนกัน ข้อที่2ก็เหลือลบ1คูณกับ ลบ1เรียกไม่ยากฮะ ไปทีละขั้น นะครับคูณกับอะไรตรงนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ1เห็นไหมฮะเป็นเครื่องหมายบวก เช็คเครื่องหมายอีกทีนึงอันนี้เป็นเครื่องหมายลบอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกไอ้เครื่องหมายลบ นี่เครื่องหมายลบ นะครับ ลบคูณลบได้บวกนะคูณลบอีกทีนึงก็ได้ ลบนะครับ เป็น1หมดนะครับเป็นคำตอบก็คือเท่ากับ ลบ1เห็นไหมครับโอเคไหม นะลบคูณลบได้บวกนะครับ คูณอีกทีนึงคูณลบอีกทีนึงก็ได้เครื่องหมายเป็นลบนะครับมีทั้งหมดเป็น1หมดเลยเอา1คูณกันก็ได้1แล้วนะครับเครื่องหมายเป็น ลบ1นะฮะโอเคไหมเป็นคำตอบ